มีความเบลอนิดหน่อยติดขนตาและแป๊บนึงนะครับ อ่ะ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 ไม่ติด ไม่ติดที่ ที่ลูกตาค่ะ กาวติดที่ ที่หนีบ ทำไมอ่ะ โอ๊ยทำไมล่ะ โอ๊ยทำไมวันนี้ติดยากจังอ่ะงงอ่ะ เป็นไรอ่ะ คือแบบว่ามันติดไอ้นี่มันติด มันอุปสรรคมันคือขนตาจริงของตัวเองอ่ะ มันเยอะเกินมันทำให้ติดขนตาปลอมยากมาก ได้ไหม โอเค อีกครั้งหนึ่ง ค่ะ วันนี้มือดูหนักมากวันนี้มือดูหนักไปมาก อ้าว แกะมาแล้วอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่ ว้าย วันนี้ใครว่างมาเชียร์หนูหน่อยนะคะ มาดูมงกุฎกันด้วยทุกคนวันนี้เปิดตัวมงกุฎนะคะสองพันยี่สิบสาม มาดูกันมาลุ้นกันว่าเพชรจะสีอะไร เพชรเอ่ยอะไรเอ่ย อันยอง อันยองค่ะ เนี่ย ไอแหนบเนี่ยมีปัญหาแน่นอน ต้องติดกันแล้วมันติดกัน แป๊บนึงนะ ว้ายมีคนกำลังเลือกซื้อสินค้าของฉันเหรอคะ อย่าลืมโอนจ่ายให้ด้วยนะ โอนจ่ายให้มันจบในไลฟ์นี้เลยนะคะทุกคน ได้ไหมล่ะคะเนี่ย โอ้ยขนตรงขนตาของดิฉัน มาสั่งน้ำพริก อ๋อเหรอจริงเหรอมิลิน วันนี้มิลินมาหาเมื่อกี่โมง มิลินมาไวๆนะ มาช่วยถือป้ายไฟหน่อยเร็ว ได้ไหม มาสักแบบว่าไม่เกินไม่เกินห้าโมงครึ่งอะ ทันเปล่า พอจะเป็นไปได้ไหมไม่เกินห้าโมงครึ่ง เพราะว่า มิสแกนตากคือแบบว่าขาด ขาดอ่าทีมงานช่วยยกของอ่ะมีกันน้อยมีคนกันน้อยมากเลยอ่ะรับสมัครเลยอ่ะมีใครอยากจะแบบมาช่วยมิสแกนตากยกของนู่นยกของนี่ เพราะว่าเรามีพี่เลี้ยงมีกันอยู่แค่สองคนค่ะรวมนางงามก็เป็นสามแต่แบบนางงามก็คือพอเก็บตัวก็คือไม่สามารถแบบช่วยอะไรได้เต็มที่อะไรอย่างนี้แล้วพี่เลี้ยงอีกคนหนึ่งก็คือแบบขาหักอยู่ยังเดินไม่ค่อยแข็งกลายเป็นแบบคนที่เดินได้เดินดีมีอยู่คนเดียวแล้วแบบบางทีของมันเยอะมากเลย มาช่วยหน่อยมาช่วยยกของหน่อย มาช่วยถือป้ายไฟแหละไม่ใช่เลยหรอกมันจะมีพวกป้ายไฟ บล็อกทาฉ่ำมากดีใช่ไหมไม่เคยไม่เคยบล็อกเหมือนกันนะลองดูค่ะ อยากแบบว่าแต่งหน้าแล้วให้มันดูแต่งหน้าแบบชัดๆหน่อยอ่ะแบบพยายามแล้วแต่ว่าชอบเวลาแต่งออกมาชอบแบบเป็น feel แบบเหมือน เหมือนระหว่างวันมันจืดลงไปเรื่อยๆอ่ะ แกไม่ต้องทาเยอะสั่งแล้วนะได้ได้ไม่เกินห้าโมง ถึงปะไม่เกินห้าโมงถึงไหมมิลิน น่ารักจังเลยมาเป็นทีมงานหน่อยเร็ว เดี๋ยวจบปุ๊บแล้วแบบเดี๋ยวจบปุ๊บฉลองแบบฉ่ำๆเลยเดี๋ยวจะตอบแทนอย่างฉ่ำๆเลยช่วยมาเป็นทีมงานหน่อยได้ไหม คือล่าสุดชวนเซเลบมาเป็นทีมงานนะคะคิดดู คิดดูนะคะทุกคน ทีมงานเราแบบทั้งสวยและรวยและดังมากเออคนจะได้แบบไม่แบบบางคนจะได้แบบเออแบบถ้าไม่อยากมาดูนางงามก็มาหาทีมงานได้นะคะ แคนเซิลงานอื่นหมดแล้วว่าเธอโอ้ยมิลินวันนี้อยากอยู่คุยอ่ะโอ้ย มีเรื่องอยากจะแบบมาขอกำลังใจเพียบเลยอยากขอกำลังใจ จะเสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วค่ะใกล้เสร็จแล้วค่ะ แบบนึงนะคะอย่าเพิ่งเร่งนะคะอย่าเพิ่งเร่งนะคะ อ่า ไลดังให้ดูรู้ว่าดัง ตายแล้วฉันก็ไม่เคยแต่งแบบประมาณนี้นะได้ใช่ไหมเนี่ยดังไลดังเบี้ยวปะเนี่ยไม่เนาะ สวยยังมิลินเมยสวยยัง แล้วมิลินเออมี contact พี่เลี้ยงเมยหรือยัง ได้คุยกันยังเผื่อแบบว่านัดหมายสถานที่อะไรเอ่ย ถ้ามาถึงอ่าโชนดีซีอ่ะ เอ็ม จี ไอ Hall อ่ะสามารถจอดชั้นใต้ดินได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเธอจะรู้ว่าชั้นลิฟต์ลิฟต์ตรงไหนที่มันจะขึ้นไปชั้นหกได้ง่ายๆเธอเธอมาถึงใช่ปะเธอจะต้องแบบว่าเอ่อเลี้ยว เลี้ยวเข้าใต้อุโมงค์ปุ๊บให้เธอมาทางขวาขวาจอดทางขวาโซนขวาขวาแบบโซนเหมือนจะเป็นโซนทางออกนั่นแหละ มันจะมีลิฟต์ลิฟต์อยู่แถวโซนนั้นที่จะพาขึ้นไปถึงชั้นหก และเพราะไม่งั้นนะลิฟต์อีกโซนหนึ่งมันจะไม่ขึ้นไปถึงชั้นหก เก็ตไหม แล้วเธอก็แบบจำไว้พอมันขึ้นมาถึงชั้นหกปุ๊บอะมันจะสบายมากๆเลยเพราะว่าฮออ่ะมันอยู่ชั้นหกทั้งชั้น เก็ตไหมเออถ้าสมมติเธอแบบไปขึ้นชั้นอื่นอะ ถ้าไปขึ้นชั้นอื่นอะมันจะก็จะแบบเดี๋ยวเธอจะหลงเธอจะแบบว่าต้องมาหาบันดงบันไดขึ้นอีกใช่ไม่รีบๆมานางมีคนเหงามาก ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย เขียนคิ้วก่อนจะเสร็จละ อ่า เอิบ ช่วยหน่อยค่ะได้เลย <laughs> ขอบคุณนะเธอ เราแบบเราไม่มีมือกันเลยอ่ะแบบคือทีมเราแบบคนน้อยแง่ เราแบบอืม นั่นแหละ ได้โปรดเดี๋ยวจบงานปุ๊บก็คือจะบอกว่าเลี้ยงฉลองช่ำๆไปเลย จะตอบแทนพระคุณอย่างหนัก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 อืม เดี๋ยววันนี้จะลองเขียนคิ้วโก่งแต่จะเขียนได้ไหมจะลองดูแบบ เห็นหลายๆคนทักบอกว่าให้เขียนคิ้วโก่งๆแต่แบบ อีฉันก็คือจับพลัดจับผลูนะมาแต่งหน้าตัวเองเนี่ย มาเจอกันค่ะใช่ ฝากมิลินเรียกแขกหน่อยให้มาเจอกันไม่อยากเจอเมยมาเจอมิลินก็ได้มิลินมาหาเมย อยากจะ confirm แบบมิลินจะมาหาเมยทุกรอบเลยค่ะอย่างนี้จังเลยอ่ะ แต่แบบยังไม่ได้นัดกับเธออ่ะ เดี๋ยวพูดปุ๊บมันจะโปะอ่ะแบบถ้าเธอไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ย บอกมิลินมาหาเมยทุกรอบเลยค่ะใครอยากมาเจอมิลินไหมคะ โอ๊ย โอ๊ย ถูกได้ไหมเนี่ยอ่ะ อาทิตย์หน้าว่างทั้งอาทิตย์จ้ากรี๊ดแต่เหมือนอาทิตย์หน้าเมยไป ไปเชียงใหม่แล้วปะวะ วันที่สิบเอ็ดถึงสิบเก้าเมยไปเชียงใหม่อ่ะมิลินกลับเชียงใหม่ปะ เอาดีๆถ้ามิลินกลับเชียงใหม่ก็คือแบบไปดูรอบขวัญใจกันเธอ เชียงอ่าที่เชียงใหม่จะมีรอบขวัญใจกับรอบอ่า กับรอบชุดชุดอ่าสันติภาพเอ้ย ชุดอะไรนะชาติพันธุ์อยู่กับทำไมยาวๆอ๋อโอเค โอเคโอเค อดเลย อดเจอกันที่เชียงใหม่เลยไม่เป็นไรเจอกันที่กทมก็ได้ ยกคิวให้ตั้งตั้ง ตอนเย็นเจอกันขอบคุณมากๆนะขอบคุณที่มาเชียร์เมยนะ เบอร์บูครับโอเคตอนเย็นเจอกัน มิสแกนซักอบแห้งเพราะตากมาแล้วค่ะ เออเลิศนะ ก็คือมิสแกนแบบจังหวัดนี้ก็คือหาพูดไปเรื่อย เสร็จแล้วนะเนี่ยเหลือเติมลิป แล้วก็วันนี้ปล่อยผม โอ้ย contour เพิ่มไหมอ่ะ ไม่ต้องแล้วแหละเหมือนจะได้แล้ว คือแบบเราอ่ะก็มี เอฟ ซี เยอะนะก็แบบรู้สึกแบบมีดีใจนะที่แบบมีคนมี เอฟ ซี มีกองทัพเขาเรียกว่าอะไรล่ะยังไม่ถึงกับกองทัพ คือคนรู้จักแบบคนเชียร์เราอะเยอะแต่ส่วนใหญ่ไม่ได้อยู่กรุงเทพไง มันก็เลยแบบเหมือนแบบบางทีมาหากันไม่ได้ มันก็จะแบบ ขาดคนนิดนึง หน้างานก็เลยจะขาดคนนิดนึง ใครว่างก็เลยบอกว่าอุ๊ยอยากจีบให้มาหน้างาน ได้โปรดมาหน้างานหน่อยค่ะ ไหนเอ่ยลิปสีเข้มของฉัน คนไหนจะได้เป็นลิปสีเข้มของดิฉันคะ ไว้ ไม่ อันนี้ก็เหมือนจะเข้มเกิน อันนี้เป็นโทนแบบว่า ส้มๆอ่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าด้อมยัง ฉันทาลิปสีอะไรของฉันเนี่ย เก็บก่อนแล้วนึง วันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้าง อ่าหลักๆเลยก็คือต้องไปซ้อมค่ะ ซ้อมอ่าวันนี้เรามีแบบรอบเปิดตัวมงกุฎกัน แล้วก็เหล่าสาวงามก็คือใส่ชุดสองชุดเลยนะ ใส่ชุด แอล จี บี ที คิว แล้วก็ใส่ชุดอิสรภาพสีขาว ใครว่างก็เลยอยากให้มาเชียร์ เหมือนปากจะ จะไม่ได้ละ บันไลละ วาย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 เพื่อนเพื่อน เออ ก็ได้อยู่นะ เชียร์พี่เมย์อยู่ ขอบคุณค่ะ เชียร์พี่เมย์อยู่ มาหาได้ไหม มาหาได้นะวันเนี้ย อยู่กทมหรือเปล่าคะ ใครอยู่กทมวันนี้มาหากันนะคะ ลิปของอะไร ลิปของอันนี้ปะ อันนึงนะ ลิปมันเยอะอะ จำยี่ห้อไม่ได้อะ เอ้ยตกใจ
มีอะไรเกิดขึ้น
วันนี้พี่ที่แต่งหน้าไปซ้อมค่ะ
เจ็ดโมงแล้วเหรอ
แต่งหน้าไปซ้อมเนาะ แต่ยังไม่ลืมคีย์การ์ดใช่ไหมคีย์การ์ดอยู่ไหนแล้ว อยู่กับเธอใช่ไหม
เปล่าแล้วนะ
โอเค เห็ดแอลอัพ เสร็จละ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 หมายถึงแค่หน้าเสร็จนะผมก็ยังไม่เสร็จเลยโอ้ย เป็นงานไฟไหม้นะคะวันนี้ ทุกคนเดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนรีบทำผมก่อนติดฟันไหม โอเคเดี๋ยวเจอกันนะคะรอดูในแอปฟ้าด้วยลงลงรูปแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วก็ใครเข้าด้อมก็คือ เข้าด้วย ด้อม นะคะอยู่ใน story story highlight story ค่ะไปสแกนเข้าด้อมได้เลยเดี๋ยวเจอกันนะคะบ๊ายบาย